เห็นว่าเหมือนไปแจ้งความมาล่าสุด Facebook คือมีคนแฮ็กเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วโพสต์รูปโป๊เลยหรือยังไงคะ
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะมันก็อยู่ๆมันก็โดนนะ
แล้ว
ก็มีคน อยู่ๆมันก็ขึ้นเหมือนเขาตั้งใจโพสต์รูปโป๊ใน Facebook เราให้แบบให้ Facebook ว่าโดนแบนอะไรเงี้ย คือมันลงแป๊บเดียวผมเห็นแป๊บเดียวก็บินไปเลย ใช่
แล้วเรารู้ตัวไหมว่าน่าจะเป็นใคร
อืม เท่าที่เห็นน่าจะเป็น feel พวกแบบ ต่างประเทศนะ ผมเดานะผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่า มันไม่มีใครหาได้ว่ามันเป็นใครอะไร
อันนี้คือเขาเหมือนแฮ็กมาใน Facebook เราเลยใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเราก็สามารถกู้กลับมาทันอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อได้ครับใช่ใช่เพราะว่าโชคดีที่ว่ามีเพื่อนที่รู้จักเขาทำงานเป็นเพื่อนของรุ่นพี่เขาทำงานใน Facebook Thailand ก็เลย ฝากเขารบกวนช่วยก็โอเคแล้วตอนนี้
เอาจริงๆมีใครรู้รหัสเราไหมแบบว่ามีศัตรูที่ไหนอะไรยังไงไหมคะ
ไม่น่ามีคนรู้รหัสนะน่าจะเป็นโดนแฮ็กมากกว่าเพราะว่าผมเห็นก็มีหลายคนที่โดนแบบผมคือ เราล็อกสองชั้นแล้วอะไรเงี้ยเต็มที่เลยนะแบบใส่รหัสล็อก ใส่อะไรแบบแต่มันก็ยังโดนมัน ก็เห็นมีคนเป็นเหมือนกันนะ
ตอนนี้ความคืบหน้าตำรวจว่าไงบ้างคะตามจับได้ไหม
เออ ส่วนใหญ่เวลาเป็นพวกนี้ตำรวจเขาจะก็คือไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันว่าแบบเราไม่ได้เป็นคนโพสต์เองนะอะไรแบบนี้ ไว้เฉยๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะ ไม่สามารถที่จะไปตามให้เราได้ว่าแบบเฮ้ยใครทำหรือว่าไปกู้คืนให้เราได้อะไรเงี้ยเขาก็จะเราก็ไปแจ้งเพื่อเรื่องไงอะว่าเราไม่ได้เป็นคนทำนะอะไรเงี้ยเผื่อมันมีคนแคปไปหรืออะไร
ถามพี่เอบ้างเห็นเหมือนทำซิงเกิลให้แม่แพทเหรอคะ
ครับผม อ๋อครับผม
ยังไงบ้างคะพี่เอ
เป็น คือพี่แพทอยากบอกว่าร้องเพลงไม่เป็นแล้วก็อยากจะมีซิงเกิลครับก็เลยเป็นความสนุกเฉยๆก็คุยกันแล้วก็ชวนกันมาทำครับผม
คือพี่แม่แพทคือร้องไม่เป็นเลยร้องได้หรือ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยใช้วิธีอื่นทำเพลงก็คือไม่ต้องร้องแบบว่าแบบใช้อารมณ์ใช้ feeling เอาอะไรเงี้ยครับ
ยากไหมคะสำหรับคนที่แบบร้องเพลงไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย
หาคำพูด พอดีวิธีที่ให้เขาใช้มันไม่ต้องร้องก็คือเปล่งเสียงออกมาให้ชัดแล้วก็ผมก็ใช้คอมพิวเตอร์ทำต่อเนี่ยครับบังเอิญว่าพี่แพทเป็นพิธีกรที่มากความสามารถอยู่แล้วแล้วเสียงเขามันคมชัดมากมันเลยแบบมันมีอารมณ์ร่วมในเพลงนะครับก็เลยทำเป็นเพลงได้
นั่นก็ อันนี้คือปล่อยมาแล้วใช่ไหมคะที่ได้ยินกัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นแบบสั้นๆเห็น
ใช่ครับใช่ครับ ก็พี่แพทเขาจะเอาไปเต้นเราเลยก็ <laughs> อาจจะทำเป็นเพลงเต็มต่อทีหลังเราก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีครับ
ค่ะเห็นเหมือนจะมีโปรเจกต์ร่วมกับดาราคนอื่นอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับพี่แพทเป็นคนแรกครับใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ค่ะ
อีกเรื่องค่ะบอกว่าช่วยน้องกันตอนนี้ช่วยไปถึงไหนแล้วยังไงคะพี่เอ
อ๋อน้องกันเนี่ยคือตอนนี้ part ร้องเนี่ยเสร็จแล้ว เหลือ part กีตาร์ซึ่งน้องกันเล่นกีตาร์เก่งมากๆแต่ว่าด้วยความที่น้องอ่ะยังอยู่ป.6 แล้วก็ไม่เคยเข้าห้องอัดไม่เคยเข้าสตูดิโอพอเล่นสดจริงๆพอมาเข้าห้องอัดมันแตกต่างกันก็เลยตอนนี้เป็นการฝึกซ้อมกีตาร์ของน้องเพื่อให้พร้อมที่จะอัดเพราะเอ๊ะอยากให้ใช้กีตาร์เขาเล่นจริงๆไม่ให้คนอื่นมาอัดแทน ใช่
แล้วมันเป็นแนวที่น้องอยากเล่นไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็คือเพื่อชีวิต
เป็นเพื่อชีวิตในแบบของน้องกัน จะไม่ใช่เพื่อชีวิตจ๋าๆแบบที่ผู้ใหญ่ทำก็จะมีอะไรบางอย่างที่น้องกันเขารู้สึกว่าผมอยากให้มีแบบนี้ในเพลงเพื่อชีวิตได้ไหมซึ่ง เอ๊พยายามตามใจน้องให้เยอะที่สุดเพราะว่าเป็นเพลงแรกในชีวิตเขาแล้วก็เพลงนี้เขาก็แต่งให้พ่อผมก็เลยอยากจะตามใจเขาให้เต็มที่ครับใช่
ตอนนี้เหมือนพี่เอดูแลน้องไปด้วยเลยไหมคะหรือว่ายังไง
โอ้ไม่ถึงก็ไม่ได้ดูแลแบบนั้นนะครับผมแค่ part ของการทำเพลงการซ้อมกีตาร์น้องผมให้แบบฝึกหัดน้องกลับไปซ้อมคือไม่ได้ดูแลแบบไปเลี้ยงแต่ว่าโอเคน้องจะมาหาที่บ้านบ่อยๆแล้วก็ไปเที่ยวไหนน้องก็จะแบบว่าไปด้วยได้ไหมพาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นพี่น้องกันนะครับก็อย่างนั้นมากกว่า
นี่จะมีโอกาสได้ฟังเมื่อไหร่คะเพราะว่าอยู่ในช่วงการฝึกซ้อมอะไรเงี้ย
<laughs> พอดีว่าน้องยังไม่บรรลุนิติภาวะครับแล้วก็การจะปล่อยเพลง ที่เราจะทำกันมันก็มีมันมีเบื้องมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีเอกสารต้องมีการยินยอมต่างๆแล้วก็เอบอกตามตรงว่าอันเนี้ยเขายังจัดการกันไม่เสร็จแล้วอันนี้มันอยู่นอกเหนือสิ่งที่เอสามารถ control ได้เอเลยตอบไม่ได้
มันมีเรื่องกฎหมายเข้ามาเหรอคะ
ถูกต้องครับปล่อยเพลงก็มีการเซ็นสัญญาการปล่อยเอกสารเพื่อระบบสตรีมมิ่งเขาต้องการที่แบบน้องกันยืนยันว่าอนุญาตให้เขาเอาเพลงขึ้นระบบนะเนี่ยแต่ว่าน้องยังไม่บรรลุนิติภาวะมันก็เลยจะมีการจัดการเรื่องพวกนี้อยู่ข้างหลังครับ
อ่ะสุดท้ายพี่โอมคะเห็นให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทอล์กว่า ถ้ามีแฟนแล้วจะแต่งเพลงไม่ได้ ตอนนี้ก็เลยไม่มีแฟนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็อาจจะมีก็ได้ครับ
ไม่มี
เพราะว่าบางที ผมก็เวลามันผ่านไปเราก็ อาจจะ จัดการอะไรได้ดีขึ้นก็อาจจะ ไม่รู้ดิผมรู้สึกว่าผม เวลามันทำให้แบบบางทีเราเข้าใจอะไรมากขึ้นด้วย ก็อาจจะมีก็ได้
แสดงว่าตอนนี้ก็สามารถที่จะมีแฟนไปด้วย แล้วก็ทำเพลงไปด้วยได้แล้ว ใช่ไหมคะ
ทำได้ครับทำได้ ทำได้
ค่ะโอเคเรียบร้อยขอบคุณค่ะ
ใจกัน